โอเค สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวขนมต้นไม้ริลัคคุมะนะคะ เป็นกระถางต้นไม้ริลัคคุมะนะคะ อันนี้ซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มีเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าโตเป็นต้นแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ก็เป็นการซื้อรอบที่สองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราซื้อที่นครศรีธรรมราชนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชไกลจากกรุงเทพมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะเรามาซื้อที่กรุงเทพนะคะ แถวบ้านเราพอดีเป๊ะเลยนะคะ สำหรับคลิปรีวิวขนม My Burger นะคะ มันอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงเพราะว่าถ่ายในรถนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ มันก็จะมีสกอตเทปมานะคะ เราก็จะต้องทำการแกะกล่องเขาแกะเขาโดยการใช้ เอ่อใช้อะไรแกะดีอะ นึกไม่ออกอ๋อนี่ไงเจอ นี่ นะคะโหดร้ายน่ากลัว อะไรประมาณนี้ โอเคนะคะเราก็จะทำการผ่าท้องของเขา โอ้ เรียบร้อยแล้ว โอ้ เออแกะอุ้ย ข้างในก็จะมี ขนมนะคะขนมของเขา เป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆเลยอะกระถางสีชมพู กระถางสีชมพูดีใจมากเลยอะ ได้กระถางสีชมพู โอ้ยดีใจ ครั้งที่แล้วนะคะได้กระถางสีเหลืองแล้วรู้แล้วนะใครอยากได้กระถางสีอะไรต้องดูที่กล่องนะคะถ้าเกิดกล่องสีชมพูได้ได้กระถางสีชมพู แกะออกนะคะสติกเกอร์ตรงนี้เราไม่ต้องการ แล้วก็แกะออกสิ เนาะจะรออะไร โอ้ยมัน อ๋อย โอเค เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมันก็จะมีรู แบบระบายมันนะคะเราก็เก็บ ไว้ก่อนนะคะ คือแบบ จะขอบอกเลยว่าต้นเนี้ย โตมากแบบยาวสุดๆอะ ให้เห็นนะว่ามันยาว ประมาณเท่าฝ่ามือเราอะฝ่ามือประมาณนี้ ใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ยาวอะยาวเฟ้ยเลยนะ ส่วนต้นนี้ก็ยังแคระแก่นอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะว่าข้างในนี้จะมีอะไรกันบ้าง ได้กระถางสีชมพูดีใจมากนี่นะคะวิธีการดูถ้าเราอยากได้กระถางสีชมพูเราก็ต้องได้ใช้กล่องสีชมพูนะ อันนี้คือเป็นแบบ กล่องสีส้มแล้วก็ได้กระถางสีส้มนะคะ ก็จะมาเปิดดูข้างใน ตาดา มันจะเป็นสำลีนะคะสำลีไว้สำหรับเพาะปลูกที่จริงอะนะก็รีวิวอัดคลิปรีวิวไปแล้วแต่ว่าคลิปมันไม่ค่อยดีอะถ่ายในรถงูเม็ดถั่ว เยอะมากเลยอะ นี้เราอยากเอาสติกเกอร์อันนี้มาติดอันนี้มากกว่า เปลี่ยนได้ไหมอุ้ย กล้องเบี้ยว เปลี่ยนได้ไหมอะ เธอ เราว่ามันยับนะเธอ ไม่เปลี่ยนแหละ เกลียด กลัวมันยับนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำอุ้ย ตัวนี้กันก่อนเลยนะคะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะเทเม็ดถั่วเขียวลงไปใส่ในฝา แล้วเราก็จะแกะสติกเกอร์นะคะ สามนาทีแล้วเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ จะสี่นาทีแล้ว นี่นะคะสติกเกอร์แล้วเราก็มาแปะ ตรงไหนดีล่ะตรงกลางกระถางของเขา นี่น่ารัก อีกแผ่นหนึ่งนะคะจะติดไว้บนฝาที่จริงมันติดตรงไหนก็ได้ นะคะแต่ว่าขอเลือกติดบนฝาดีกว่า มันน่ารักนะคะ ติดไว้ตรงกลางเลยนะ เรียบร้อยแล้วเราก็คว่ำฝาคว่ำขวาคว่ำฝา เหมือนเดิม แล้วก็ นี่นะคะ วาง วางไว้แล้วเราก็ใส่เม็ดถั่วปริมาณที่เราต้องการนะคะ เราอยากให้มันมีต้นถั่วกี่ต้น ก็ใส่ไปเท่านั้น คราวนี้เราจะปลูกเยอะหน่อย ระวังรากมันพันกันนะแล้วมันจะหายใจไม่ออก อย่าปลูกเยอะมากก็แล้วกัน ปลูกประมาณ ไม่กี่เม็ดก็พอละนี่ปลูกมาซะเยอะเลย เดี๋ยวรากมันพันกันแล้วมันจะ รากหายใจไม่ออกเดี๋ยวตาย ต้นไม้เราจะไม่โต หนึ่งเม็ด สองเม็ด สักสี่เนาะ สองเม็ดสามเม็ดและ สี่เม็ดค่ะเรียบร้อยแล้วเราก็จะมารดน้ำ น้ำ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  เสร็จแล้ว แม่ รดน้ำ พูดกับต้นไม้ พูดกับต้นไม้ตัวเร็วๆนะลูก ตัวเร็วๆตัวเร็วๆตัวเร็วเร็วๆใส่น้ำเยอะไปไหมอ่ะ เออไม่เป็นไรหรอก จะได้ไม่ต้องใส่หลายวัน อุ้ยเยอะไปกันแล้ว เรียบร้อยแล้ว เม็ดถั่วที่เหลือค่อยปลูกทีหลัง แล้วก็จะมีตรงนี้ นะคะ กดอ้า อุ้ย โหเสียงสนั่นหวั่นไหวมาก โอเค เท น้องถั่วลงไป แล้วก็ใส่ เรียบร้อย แล้ว นะคะ อุ้ย โหดร้ายกันจัง น้องถั่วไม่โตให้ ไว้อย่างนี้นะคะ มันใส่ยากจัง ทำไมใส่ยากเช่นนี้วะเนี่ย อุ๊ย พยายามคลำหาให้มันเจอ เสร็จแล้ว โอ้ เสร็จแล้ว เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูตอนโตนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนโตให้ดูนะ